โอ้สวัสดีไอจี ไม่จอยเลยวันนี้ฮะวี
เธออยู่ใกล้เธอเท่าไร But I can't call you mine.
แต่หัวใจเอาไว้
แต่หัวใจเอาไว้ ข้างล่างมีคำ
เพราะมัน
แต่หัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึง
The burn down.
ปิดเลยร้องเป็นเหรอ
โอ๊ย
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
เอาเพลง
ฟังพี่ชอน เพลงอะไร
เพลงอะไรวะ
คุณ เอาเพลงนี้ดีกว่า คุณชอบเพลงนี้ผมรู้ อะไร โอเคนะ
ดี
คุณชอบเพลงนี้ผมรู้ว่าคุณชอบเพลงนี้ อ่ะนะ
ไหน เพลงอะไร เพลงอะไร
ถ้าเปิดผมคุณได้คุณรู้ว่าผมรู้ว่าคุณชอบเพลงนี้
เพลงไหน
อ่ะเอาพร้อมไหมพร้อมแล้วบอก
พร้อมแล้ว พร้อม
กดเพลงกดเพลง
เพลง ดีๆเร็ว ชอบชอบชอบ
เห็นปะรู้ใจปะ
ที่สุดเป็นเพลงที่ชอบที่สุดในโลก
บอกแล้วว่ารู้ใจ
เก่งมากไอ้หนู
รู้ใจเสมอ ฟิลเตอร์เบลอร์หรือว่าเธอไม่ชัดเจน อันเร็ว อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า
ตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ
ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมัน
ก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว
วอวอ วีวี พี่จอจอจีบแฟนคำนะครับ เอาจริงๆนะ เป็นพวกแบบ จีบไม่เป็น
วันนี้มันวันอะไรวะไม่รถมันติดอ่ะอ๋อวันจันทร์
อันนี้คือคุยกับตัวเองฮะ
คุยกับคนในไลฟ์
ข้ามหน้าข้ามตานะ <laughs> ปกติยิ้มแล้วตามันไม่
เธอลองดมสบู่ก้อนนี้
ทำไมครับ
มันหอมมากเลย
ผมเห็นคุณเสพติดมากเลยนะครับสบู่ก้อนนี้คุณดมแบบ แล้วยังไง
เหม็นใช่ปะ
มันไม่เหม็น
ฉันชอบมากเลยอ่ะ
คือจะไม่ใช้เหรอเอาไว้ดม
เอาไว้ดู
แล้วสบู่ที่ใช้ทำไมไม่ถึงใช้อันเนี้ย
ฮะมันแห้งอะเนี่ยมันเป็นยา
อ๋อแล้วมันรักษาอะไรได้บ้างรักษาหัวใจได้ปะ
เคยใช้ตอนเด็ก ถ้าได้ก็ใช้แล้ว อกหักวะ
โอ้โหทิพย์
อกหักต้องใช้นะคืนเนี้ย
ทำไมอะ
อกหัก
ใช้แล้วผิวแห้งนะยอมปะ
ถ้ามันรักษาใจได้อะผิวแห้งผมก็ยอม
งั้นคุณรีบไปอาบน้ำเลย
หอมป่ะ
อีก4 นาทีจะไปแล้วเร็ว
เหมือนดม
อีก4 นาทีจะไปแล้วเร็ว
อะไร ก็ไปถั่ว
ไปตัว
ไปถั่ว
ทุกคนรู้ป่ะเวลาเรานอนด้วยกันใช่ป่ะเราไม่ค่อยคุยกันเว้ยแต่แบบเวลาแบบมีคนนึงทำอะไรด้วยความที่มันอยู่สองคนอะเวลามันมองเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันขำอะทุกคนแล้วเวลามีคนเปิดขำมามันขำค้างอะแบบตื่นมาซิกแพคขึ้นอะ จริงมันขำแบบ
เจ็บท้องเลยตอนเนี้ย
<laughs> ไหนลองเปิดนะ
อะไร
แบบว่าเวลาอยู่ในห้องเราจะเลี่ยงที่จะไม่สบตากันนะ คุณเนี่ยมันซิทคอมนะ จี้ทำวีอกหัก
ใช่
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่ต้องพูด
ได้ดิ ไม่อยากเป็นแฟนคลับอยากเป็นแฟนคลับ
อะไร
เปล่าอ่านคอมเมนต์
ไม่รู้แล้ว หมายถึงเขา ไม่ต้องพูด
อ้าวทำไมเขาพูดไม่ได้เขาพิมพ์
โอ้ความรักเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อมปลนะเพลงดีเพลง
LINE MAN LINE MAN
ฮะ นี่เพลงอะไรอ่ะ เนี่ยไม่ใช่พรีเมียมอ่ะโอ้
ขอตังค์หน่อยพี่เมียมาอยู่ด้วยกันดิไอโบมันได้กี่คนเนาะ
โอ้ยหน้าฉันสดมากเลยตอนเนี้ย
เออ ได้กี่คน โอเค
ได้สองคน
โอ้ย
นี่มันฤดูร้อน ก็ว่ามันแปลกๆว่าเพลงมันไม่
โอ้คุณขาด feel ได้ไงเนี่ย
น่าใช่
เป็ดตับตาบ
ผิวกลางดูกระจ่างใสเรียบเนียนกระชับตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
เฮ้ยแล้วไม่เบาเสียงเรา
ใช่ ติดแล้วอ่ะ
ฝัน ยังคู่เคียงกันไป
เออ
อะไรอ่ะ ข้าจะลองทันเจ้า
แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม ไป ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ
หรอ
ใกล้เธอ ว่าคนนี้ฉันจอง
แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างไม่คอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ
เล่น MV เหรอ
แต่หัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ก็ไม่รู้คงไม่เป็นไร หนาวอ่ะ หนาวปะ
ไม่
จริงเหรอหนาวจริงๆนะ
เอาไม่สบายแล้ว
ดูดิ
เฮ้ย
ทำไมไม่ห่มผ้าทำไมไม่ใส่เสื้อ หนาวนะ ไหนบอกไม่หนาวไงใส่เสื้อ เฮ้ยอย่าดึงเสื้อ อย่าดึงเสื้อ
เอามาจะใส่ อุ้ยเหมือนเด็กเลย
แล้วเธอ เอาเสื้อฉันไปใส่ทำไม
หนาวอ่ะ
เอาเสื้อฉันขึ้นมา
เฮ้ย
โอเคอยู่กับฉันละ เฮ้ยอย่าดึงพับแขนแขนมันหักแล้วเนี่ย
ไม่จะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกไปเอ้ย
เฮ้ยเธอใส่เสื้อเต๋อจังเลยอะ
เอ้ย
อุ้ยเสื้อฉัน oversize อะ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนฉันทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกด
สะกดพระนาทีนั้นฉันรักเธอ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
มันก็
เขาหลอกกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจแก้มน้องนางและแนวใครจีจี้เวอร์ชั่น
แวนค่ะบอกไปแล้ว
เฮ้ยมีว่ะ
เฮ้ย ไม่
เฮ้ยอยากดู
อย่ามายุ่ง
เฮ้ยผมทรงนั้นฉันก็ไม่แย่นะ อุ้ยเมื่อก่อนเราเล่นกีตาร์ด้วยกันด้วยเหรอ นั่นตอนนี้อะ ว่าไงครับ รีวิวครับเพื่อน
ไม่ต้องพูดเธอไม่มีใครทำอ๋อ มันอยู่ที่หัวเธอมากดิ
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพอ
อ้าวพูดเลยพูดได้ไหมพี่จี้ ทำไมมันซับซ้อนเหรอ
ไม่ใช่ดิ
เหมือนคุณโชกัม
ไม่มีแล้วเนี่ย
ผมงานข้อเก่งนะ
ผมไม่เก่ง อุ้ยฟิลเตอร์นี้ดีเหมือนกันเนี่ย
เราทำหน้าเหมือนกันดิ คุณเอาตาโตๆตาเท่ากัน
<laughs> ยากนะ
<laughs> เอาผมจะทำตามคุณ แก้มน้องนางนี่แดงเหมือนกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมเดี๋ยวนี้คุณสาวกับผมแล้วอะ
ผมแมนอยู่ตลอดเวลาครับ
ไหนไหนขอดูสิ
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้โห อย่างหล่อ
ไม่อยากจะโชว์อะคุณเดี๋ยวนี้ผมแข็งแรงแล้วนะ
ไหน
ฮะ
ไหนอะ
คืออะไร
ก็จะบอกแข็งแรงอะ อื้อหือประสาน
คอหัก คุณคอหัก คุณคอหัก
I don't mind if you don't like me
คอหักเชื่อโอ้
โอ้โห
เจ็บปะเธอ
ไม่เจ็บ เก่งอยู่
ใช่ป่ะ
ถ้าไม่เก่งอะเจ็บ
อ่ะสมมติไม่เก่ง
อุ้ยไม่เอาดิ ไม่เอาดิ
จริงเหรอถ้าเก่งไหมอ่ะสมมติฉันเก่ง อ้าว
เดี๋ยวไม่เก่งดิ
ไม่คือฉันไม่ได้ใช้ตรงนี้ขนาดนี้เธอใช้ตรงนี้ เธอกะฆ่าให้ตายเลยนะ
มันไม่ตรงนี้
ไม่ใช่เธอใช้ตรงนี้
เหรอ
เออ ลงรูไปซะ ทุกคนเรามาอำลาก่อน สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็ ขอให้ มีความสุขในค่ำคืนนี้ <laughs> มีไปแหละ ก็บ๊ายบายทุกคน
จะมีไหมเวลานั้น วันที่เธอก้าวข้ามเส้นนั้น ที่ขั้นกลางระหว่างคำว่าเพื่อนและคนรัก